ตอนนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 
นะ
ตอนนี้เราอยู่กับคนขับรถของเราแล้ว เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะฉันชื่อ黄小江
เอ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
<laughs> น่ารักเขาน่ารัก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศจีนเนาะ เราอยากจะมาเล่าประสบการณ์ เช่ารถจ้างเหมารถเนี่ย คนขับเที่ยวประเทศจีน ในทริปนี้พวกเราเดินทางมาเที่ยวประเทศจีนกัน ทั้งหมด 7 วัน 6 คืน แล้วก็ได้มีการ เช่ารถเที่ยวก็คือบินพวกเราบินมาลงที่เฉิงตู แล้วก็ เช่ารถเที่ยว 5 วัน โดยไปเที่ยวที่สีดารุณี ปี้เผิงโก แล้วก็จิ๋วใจโก แล้วก็กลับเฉิงตู ก็เราได้contact การเช่ารถเนี่ยมาจาก YouTube ช่องหนึ่ง เขาให้ WeChat ของคนขับเอาไว้ ก็เลยลองติดต่อดู แล้วก็ จะมาเล่าประสบการณ์การเช่ารถ กับ ประเทศจีนเนี่ยกับคนขับที่เป็นบริษัทเช่ารถในประเทศจีนโดยตรงให้ฟัง ก็คือจริงๆ ปกติแล้วการเที่ยวในเฉิงตูมันไม่ยากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีเพจหลาย ๆ เพจเลยเพจใหญ่ ๆ ที่แบบเขารับจัดเป็น local tour หรือว่าอาจจะมีการเช่ารถ ก็ติดต่อให้เขาเขาก็เหมือนเป็นคนกลางในการที่จะประสานงาน ซึ่งสะดวก แล้วเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าจีนจะมีปัญหาเรื่องภาษา ที่ทำให้เราคุยกับเขาอาจจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือราคาก็แน่นอนเขาให้บริการเนาะมันก็จะต้องบวกราคาเพิ่มขึ้นไป แต่การที่เราได้ลองเช่ารถกับคนจีนโดยตรงเนี่ยมันก็ข้อดีก็คือว่าจะได้ราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกลงนิดนึงก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าสนใจอยากจะเช่าไปเที่ยวเองเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างเขา contact กันยังไง แล้วก็เราสื่อสารกันยังไง ค่ารถเขาคิดเท่าไหร่ แล้วก็มีวิธีการชำระเงินจ่ายเงินกันยังไง สภาพรถเป็นยังไง รวมไปถึงบริการของคนขับเนี่ยเป็นยังไง เมื่อไม่มีคนกลางในการที่จะประสานงานให้กับเราแล้วอะมันมีปัญหาอุปสรรคไหมมันสะดวกสบายหรือเปล่า ก็ อย่างแรกเลยก็คือ เราติดต่อเขายังไงเนาะก็ เริ่มต้นก็คือ อย่างที่บอกไปคือเราไปเจอ YouTube อยู่ช่องหนึ่งเขาเช่ารถ เที่ยวในประเทศจีนเนี่ย10 วัน แล้วก็มีการให้contact มา ซึ่ง การติดต่อกับคนที่อยู่ในประเทศจีนน่ะ ต้องใช้ WeChat อย่างเดียวเนาะเขาไม่ได้เล่น Line เขาไม่ได้เล่น Facebook ก็เราก็เลย add เข้าไป แล้วก็ลองทักถามเขาดู การคุยระหว่างเรากับบริษัทเขาเนี่ย ส่วนตัวก็จะใช้วิธีการเข้า Google ใช้ภาษาไทยพิมพ์แล้วก็แปลเป็นจีนเสร็จแล้วก็ Copy ถ้อยคำตรงเนี้ยเอามาวางไว้ใน WeChat แล้วก็ถามเขาแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยมาตลอดแต่จริงๆใน WeChat อะระบบเขาก็ค่อนข้างดีก็คือเวลาคุยกันปุ๊บอะ กดค้างไว้ที่ข้อความอะ มันจะแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะแต่บางทีก็ถ้าไม่รู้เรื่องอะเราก็ต้อง Copy ข้อความนั้นอะ ไปแปลใน Google อีกทีแต่ก็ความแม่นยำมันก็ประมาณ 70% อะไรเงี้ยก็พออ่านรู้เรื่องแหละ ก็คุยกัน โดยการที่เราก็ถามราคาเขาไปก่อนว่า เราต้องการจะไปที่นี่นะที่นี่นะเนี่ยคุณคิดราคาเท่าไหร่ เขาก็จะ ถามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะเสร็จแล้วเขาก็มาบอกราคาเรา ถ้าเราตอบตกลงกับเขาแล้วนะเขาก็จะให้เราวางมัดจำ คือตอนแรกทริปของพวกเราเนี่ย กะจะจ้างเขาแค่2วัน1คืนก็คือไป4ดรุณี2วัน1คืน ช่วงปลายเดือนตุลาคม เขาก็คิดเรา 2,200 หยวนก็คือวันละ 1,100 หยวนทีนี้ต่อมาเราจะเปลี่ยนว่าไปปี้เผิงโกวันนึงแล้วไปสี่ดรุณีวันนึงเขาบอกว่าโอ้ถ้าไปปี้เผิงโกอ่ะมันไกลกว่าแล้วมันมีค่าทางด่วนเยอะกว่าเขาจะคิดเราวันละ 1,200 หยวนก็คือ2วันก็คือ 2,400 หยวน ตรงเนี้ยเขาก็คิดมัดจำเรา500หยวน การวางมัดจำของเขาก็คือว่าเราก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าไปจากไทยอ่ะ ก็จ่ายผ่าน Alipay นะเขาก็จะให้ ตัว QR code ของ Alipay มาแล้วเราก็สแกนจ่าย500ซึ่งเราก็ถามเขาว่า แล้วถ้าเกิดฉันไม่ได้ไปล่ะเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเขาถ้าแจ้งเขาล่วงหน้าประมาณ3วันหรือ5วันเนี่ยเขาจะโอนคืนมาให้เรา ก็ แต่เราก็ไม่ ได้ใช้บริการตรงนั้นนะก็คือว่า เราก็ได้มาตามแผนของเราแต่ตอนหลังก็มีการเปลี่ยนนิดนึงก็คือว่า รถไฟความเร็วสูงอ่ะ พวกเราไม่สามารถจองรถไฟความเร็วสูงไปจิ๋วใจโกได้คือจองไม่ทันมันเป็นช่วงพีค ก็เลย จำเป็นต้องเช่ารถเขายาวเลย5วันแล้วก็จัดแผนใหม่ ตรงเนี้ยข้อดีของเขาก็คือว่า คือถึงเราจะคุยคนละภาษานะ เขาคุยจีนแล้วเราคุยแบบแปลกันอย่างเงี้ยแต่เขาคือเขาเก็ตเร็วมากกับความต้องการของเราอะ เราก็ถามนู่นนี่นี่เขาตอบ WeChat ค่อนข้างเร็วอะแล้วเขาก็เก็ตกับสิ่งเราต้องการอะเร็วมาก อาจจะเป็นอาชีพเขาอยู่แล้วอะพอเราบอกไปว่าเราต้องการไปตรงนี้นะไปตรงนี้นะเขาก็จะจัดกลับมาให้เลยว่า day 1คุณเที่ยวที่ไหนบ้าง day 2คุณเที่ยวที่ไหนบ้าง พอเราเริ่มแบบเอ๊ะมันอยากจะไปตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดให้ ก็สรุปก็คือ เช่าไปเลย5วันคือ5วันเขาก็คิดวันละ 1,100 หยวนไป ซีดารุณีปี้เผิงโกแล้วก็จิ๋วใจโกเขาก็จะแพลนให้เลยว่าเราควรไปที่ไหนก่อนสำหรับทริปของเราเนี่ยเขาก็ให้เริ่มต้นที่ เฉิงตูเนาะแล้วก็ไปสีดารุณีเสร็จก็คืนนั้นก็มาพักที่ตู่จางเยี่ยน เที่ยวตู่จางเยี่ยน1วันและ วันนั้นน่ะ ก็จะไปพักที่เมืองหลี่เซียนเพื่อที่จะเตรียมตัวไปปี้เผิงโกในวันรุ่งขึ้นเสร็จแล้วพอเที่ยวที่ ปี้เผิงโกเสร็จเนี่ยก็จะตีรถเข้ามานอนที่จิ๋วใจโกเลย เขาคิดราคาสำหรับราคาค่ารถ เช่า5วันเขาก็คิด 5,500 หยวน แล้วก็ เขาก็จะ ให้รายละเอียดเราเลยว่าราคาเนี้ยรวมอะไรบ้างและไม่รวมอะไรบ้างก็คือรวม ตั้งแต่ค่าทางด่วนนะค่าจอดค่าที่จอดรถค่าข้าวคนขับคือเราไม่ ต้องเลี้ยงข้าวเขาอะแล้วก็เคยถามเขาแล้วเขาก็ไม่กินกับเรานะเขาจะไม่กินกับเราตลอดทริปเลย แล้วก็รวมค่าน้ำมันรวมทุกค่าเลยยกเว้นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเราเขาไม่รวมก็ค่อนข้างชัดเจนดีเขาก็จะส่งรายละเอียดมาให้เราชัดเลยแหละว่า day 1คุณเที่ยวไหนนะตึ๊ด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 แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมอะไรบ้างไม่รวมอะไรบ้างก็เราก็โอนเงินไป500หยวน พอใกล้ๆวันเดินทาง พอใกล้วันเดินทางสัก ล่วงหน้า1วันเนี่ย เขาก็จะทักมาขอเหมือนรายละเอียด เลขพาสปอร์ตเรา วันเดือนปีอะไรเงี้ยเขาจะทำประกันการเดินทางให้เราด้วย แล้วเขาก็จะ add เพิ่มเพื่อนคนขับอ่ะ ให้เราอ่ะรู้จักคือเขาอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยแล้วคนขับก็จะทักเรามาส่วนตัวด้วยใน WeChat เพื่อที่จะตกลงกันในเรื่องของเวลาที่จะมารับเราที่โรงแรมนะส่วนเรื่องโรงแรมแต่ละคืนเนี่ย พวกเราเป็นคนจองกันเองเลือกเองว่าเราอยากจะพักตรงไหนแต่ว่าจะมีการส่งให้เขาดูล่วงหน้าว่า โรงแรมที่เราเลือกเนี่ยใช้ได้ไหมเขาก็จะมีแนะนำมานิดนึงว่าควรจะพักย่านไหนโซนไหนอย่างตอนแรกที่หลี่เซียนเราเลือกไว้ที่นึงแต่ว่ามันอยู่ห่างจากปี้เผิงโกไปสักประมาณ40นาทีเขาก็จะบอกว่า มันไม่ค่อยสะดวกอยากให้ไปพักอยู่ใกล้ๆปากทางเข้าปี้เผิงโกมากกว่าแล้วก็ส่งโรงแรมมาให้เราดูว่าเขาแนะนำตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยพอเราเลือกที่ถูกใจได้เราก็จะส่งไปว่าฉันเลือกตรงนี้นะเขาก็แบบอ๋อโอเคงั้นโรงแรมนี้ใช้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณจะประหยัดเวลาการเดินทาง ข้อดีของเขาก็คือเขาเก็ตเร็วมากอะในความต้องการของเราอะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำบริษัททัวร์มั้งหรือเขาทำอาชีพนี้ของเขาถึงเราจะคุยคนละภาษาใช้ระบบแปลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราบอกไปว่า เราอยากได้แบบนี้แบบนี้เขาก็จะเก็ตเร็วมากเขาก็จะจัดแผนใหม่ค่ะคือคุยกันนานมากนะ คุยกันแบบทั้งวัน 2-3 วันอย่างเงี้ยเพราะว่า ปกติอะเวลาจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมมันจะจองล่วงหน้าได้14วันเพราะฉะนั้นแผนของเราอะ ก็จะรู้ล่วงหน้าแค่14วันว่าเราไม่สามารถใช้รถไฟความเร็วสูงได้เราก็ต้องมาจัดแผนใหม่ ซึ่งตอนแรกก็จะไป4วันดีไหม หรือว่าจะไป5วันดีถ้า4วันไปยังไงเขาก็จะจัดมาให้ดู แล้วถ้าฉันเปลี่ยนเป็น5วันล่ะเขาก็จะจัดมาให้ดูเนี่ยคือเขาก็ตอบ WeChat เร็วอะเราว่า สำหรับคนตอบ คนนี้นะ บริษัทเช่ารถนี้นะเขาแบบโอเคเลยอะเขาตอบเร็วแล้วก็ถามอะไรก็ให้ข้อมูลหมดตอบหมด มีอย่างเดียวที่เขาไม่ตอบก็คือเราบอกว่าลดราคาให้เราได้ไหมเขาเงียบเงียบไป
What?
ก็สำหรับทีนี้ต่อมาในเรื่องของคนขับวันจริงที่เขา มาเจอเรา คนขับก็จะมีการอย่างที่บอกก็คือ WeChat เข้ามาก่อนว่าอ๋อสวัสดีครับผมเป็นคนขับของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปรับคุณที่โรงแรมเป็นเวลานี้ได้ไหมเวลานี้ได้ไหมแล้วก็ติดต่อกัน แล้วก็ เขาก็จะขับรถมารับเราที่โรงแรม ก็คนขับเท่าที่คุยกันอยู่กันมา 3-4 วันเขาน่ารักนะ คือเขาก็ถามก่อนว่าคุณพูดภาษาจีนได้ไหมเราบอกว่าเราพูดไม่ได้เขาก็จะส่งมาบอกว่างั้นก็เดี๋ยวใช้อุปกรณ์แปลภาษากันละกันในการคุยกันระหว่างที่สื่อสารเนี่ยเขาก็จะ เหมือนโทรศัพท์เขาอะเขาก็จะพิมพ์เป็นภาษาจีนนี่แหละแล้วเราก็คุยกัน แปลให้เป็นไทยเราก็ ใช้พวกแบบแอป Google อะไรเงี้ยคุยกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไร
โทรศัพท์กระเป๋า โอ้อันนี้น่ากินนะกระดูก
คือโรงแรมที่พักในคืนนี้
อ๋อ ก็
ในการสื่อสารนะอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็เข้าใจอ่ะเข้าใจกันอยู่ ก็นัดเวลากันเจอที่ไหนระหว่างทางก็เขาก็มีน้ำใจมากนะเพราะว่า เวลาที่เราไปถึงที่โรงแรมอ่ะบางทีจะดึกอ่ะ เที่ยงคืนบ้าง5 ทุ่มบ้างเที่ยงคืนบ้างแต่เขาก็จะแบบช่วยเข็นกระเป๋าของพวกเราอ่ะขึ้นมาส่งที่ห้องแต่ละคนเลยอ่ะเราไปกันหลายคนนะมี3ห้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเข็นก็ไม่อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโรงแรมที่จีนเขาไม่ได้มีบริการ เข็นรถหรอหรืออะไรเงี้ยแต่เขาอะจะแบบ คนขับเนี่ยเขาก็จะมีน้ำใจช่วยเข็นขึ้นมาส่ง ตามห้องต่างๆเอากระเป๋ามา ส่งไว้ให้อะไรเงี้ย ก็ การขับรถ ถือว่า เร็วนะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าคือถนน ที่เราเดินทางเนี่ยมันเป็นเลนเดียวสวนกันไปกลับอ่ะ ซึ่งเท่าที่เราสังเกตอ่ะคนขับรถที่จีนอ่ะ เขาจะต้องหาจังหวะแซงอยู่ตลอดอ่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะแบบช้าใช่ไหม ก็ขับค่อนข้างเร็วแต่ก็คือเราก็กลัวเหมือนกันนะแต่เขาก็เหมือนเขา ก็ดูมั่นใจของเขาว่าเขาได้ บริการดี คนขับก็น่ารักดีนะก็คุยกันมาตลอดทางเขาก็น่ารักดีแล้วก็สภาพรถ เป็นยังไงสภาพรถก็เราใช้รถ7ที่นั่งนะแต่รุ่นรถที่เราได้ก็คือเป็น GL8 กระเป๋าเดินทางจะค่อนข้างจำกัดก็คือเราใส่ประมาณ3ใบเนาะ24 นิ้วใบหนึ่ง26 นิ้วใบหนึ่งแล้วก็28 นิ้วใบหนึ่งอันนี้ก็แน่นๆแล้วอะถ้าเดินทางกันโดยใช้กระเป๋าที่มากกว่านี้มันต้องใช้รถที่ใหญ่ขึ้นเขาคิดเราวันละ 1,400 ก็คือ7ที่นั่งเหมือนกันแต่เป็นเบนซ์นะ วันละ 1,400 แต่ ถ้าสมมุติว่า9ที่นั่งอันนี้ไม่ได้คุยกันไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่บริษัทเขาน่าจะมีแหละ รถ9ที่นั่งไม่ได้ถาม สภาพรถที่เราได้ก็ไม่ได้ใหม่มากแต่ไม่ได้เก่านะก็กลางเก่ากลางใหม่แหละที่นั่งก็จะเป็นแบบ เหมือน2ที่นั่งนะแถวที่2แล้วก็แถวที่3ก็เป็นเบาะยาว ก็นั่งสบายไม่ได้แคบอะไรนะ ก็สรุปก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่จะเช่ารถกับบริษัทจีนโดยตรงเรื่องภาษาก็ไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าตั้งแต่เราคุยกับเขาตั้งแต่ก่อนมาจีน เขาก็เข้าใจเราดีพอมาจีนคนขับก็เข้าใจเราดีเหมือนกันแล้วก็ดูเขาใจเย็นด้วยอ่ะในการที่จะสื่อสาร จริงๆในประเทศจีน เหมือน ภาษาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะเขาก็แบบใช้แอปใช้อะไรเขาก็พยายามที่จะคุยกับเราอยู่
ขอฉันกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวบอก
让我先吃饭吧。
โอเคไหม
OK。
ถ้าใครสนใจที่อยากจะลองเช่ารถกับ คนจีนโดยตรงนะก็ลองดูนะคะมันไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ไม่ได้มีเขาไม่ได้โกงไม่ได้ตอนแรกเรากลัวเหมือนกันนะ โอนมัดจำไปก่อนแล้วเขาจะโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นไปตามที่ตกลงกันจริงๆก็ลองดูค่ะข้อมูลตรงนี้มันก็เป็นประสบการณ์ อย่างหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง เผื่อใครไปจีนช่วงนี้คนไปจีนเยอะ ถ้าใคร สงสัยหรือมีปัญหาอะไรจะสอบถามเผื่อเราเล่าไม่ครบหรือยังมีอะไรที่เราพอตอบได้ ก็ลองถามมาในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ จะตอบให้หรือจะหาข้อมูลมาให้เพิ่ม ก็สำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่คนขับรถซื้อแอปเปิลมาให้ชิมด้วย
喂，
ยินดีต้อนรับ
印第达人。
เดี๋ยวมาลองชิมดู เขาบอกเป็นแอปเปิลในพื้นที่